ย ผู้ใดอะหมู่พวกเพื่อนฝูงก็ให้เฮงๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้า หน้าหนาวแล้วก็ห่มผ้า สวัสดีจ้า เลิกงานแล้วย่างกลับบ้านฝนก็มาฝนจ้ามึงบ่ฝน ทางภูเขาฝนเห็นบ่ฝนลายสมหมายหน่อยมาแล้ว หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าเฮามาจับมือ เดินไปน้ำกันเป็นคลิปยาวคือเพิ่นว่านั่นล่ะ มันสิเกิดจังไดก็ก็ให้มันเกิด ฮักกันนะนะ ถึงมันถึงมันว่าได้เฮาสิ อายุหลายแล้วแต่ว่า ความคิดความอ่านมันกะมันกะบ่เฒ่าไปตามวัยของ ฝ่าฝนมาแล้วจ้าสิได้ สิได้ลบ ลบมุม เอาโฮมอยู่ในกระเป๋า ได้เห็นไอ้ คลิปนี้แล้วกะ เบิ่งกันแลกกันได้จ้าเด้อ กะสิเฮ็ดจะประมาณจักสามนาทีกะเป็นสุขสำบายเด้ จ้ากะหมู่พวกเพื่อนฝูงเป็นยังไงเนาะเครียดเจอมือใหม่ มือเก่าเพิ่นก็สิไข้แน่เนาะ เพิ่นได้มีผ้าห่มก็ซื้อผ้าห่มหนาๆอุ่นๆห่ม แต่ว่าก็ยังดีดอกว่าบ้านมีโซฟาจ้า มาสู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนเพื่อกินเงินเดือนแล้วมือใหม่จังไทเฮานี่ ค่อยแกะค่อยไงฮอนสิได้ตอนค่ำเพิ่นว่าจักยามใดแล้ว ยามใดก็ยาหัวมันเถาะ ใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าอุ่นๆนะจ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย ฉันแต่งตัว สิเป็นไปจังใดก็ขอให้เป็นไปเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มาอยู่ จังสี่ก็โอ้ หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าเฮามาจับมือ เดินไปน้ำกัน สวัสดีจ้า เลิกงานแล้วย่างกลับบ้านฝนก็มาฝนจ้ามึงบ่ฝน ทางภูเขาฝนเห็นบ่ฝนลายสมหมายหน่อยมาแล้วโอ้ยผู้ใดอะ หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ให้เฮงๆปังๆสุขุสุขคนเด้อจ้า หน้าหนาวแล้วก็ห่มผ้า ได้เห็นไอ้ คลิปนี้แล้วกะ เบิ่งกันแลกกันเด้อจ้าเด้อ กะสิเฮ็ดจะประมาณจักสามนาทีกะเพิ่นไปสาวเอาเพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เนาะหมู่พวกเพิ่นฝูงเนาะ ไปสาวเอาเพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เนาะหมู่พวกเพิ่นฝูงเนาะ ไปสาวเอาเพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เนาะหมู่พวกเพิ่นฝูงเนาะ หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าเฮามาจับมือ เดินไปน้ำกันใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าอุ่นๆนะจ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย ฉันแต่งตัวเบิ่งเด้อเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดทำคลิปนี่ก็เบิ่งเลยว่าพุ่นน่ะท้องฟ้า ผู้ใด บ่ได้เห็นไอ้ คลิปนี้แล้วกะ เบิ่งกันแลกกันได้อจ้าเด้อ กะสิเฮ็ดจะประมาณจักสามนาทีกะเพิ่นไปสาวเอาเพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เนาะหมู่พวกเพิ่นฝูงเนาะ กันน่ะนะ ถึงแม่นถึงแม่นว่าได้เฮาสิ อายุหลายแล้วแต่ว่า ความคิดความอ่านมันกะมันกะบ่เฒ่าไปตามวัยคงเป็นคลิปยาวคือเพิ่นว่านั่นล่ะ มันสิเกิดจังไดก็ก็ให้มันเกิด เพื่อฝนมาแล้วจ้าสิได้ สิได้ลบ ลบมุม เอาโฮมอยู่ในกระเป๋า เพื่อฝนมาแล้วจ้าสิได้ สิได้ลบ ลบมุม เอาโฮมอยู่ในกระเป๋า แล้ว สิฮอดบ้านบ่น้อฝนสิห้ามพี่น้องเลย สู้ไปน้ำกันนะคะเย็นๆของวันอังคารค่ะ สวัสดีจ้าเลิกงานแล้วย่างกลับบ้านฝนก็มาฝนจ้ามึงบ่ฝน ทางภูเขาฝนเห็นบ่ฝนลายสมัยหน่อยมาแล้ว สวัสดีจ้าเลิกงานแล้วย่างกลับบ้านฝนก็มาฝนจ้ามึงบ่ฝน ทางภูเขาฝนเห็นบ่ฝนลายสมัยหน่อยมาแล้ว สิฮอดบ้านบ่น้อฝนสิห้ามพี่น้องเลย สู้ไปน้ำกันนะคะเย็นๆของวันอังคารค่ะเพิ่นว่าใจเย็นๆอ่า อย่าใจฮ้อนๆคือน้ำลวกไก่เพิ่นว่า <laughs> สุภาษิตว่ามือใครยาวสาวได้กันนะนะ ถึงแมันถึงแมันว่าได้เฮาสิ อายุหลายแล้วแต่ว่า ความคิดความอ่านมันกะมันกะบ่เฒ่าไปตามวัยของ หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าเฮามาจับมือ เดินไปน้ำกันฮักเลยคิดฮอดได้จ้าเด้อสู้ไปด้วยกันนะจ้า love love จ้า มีผ้าห่มก็ซื้อผ้าห่มหนาๆอุ่นๆห่ม แต่ว่าก็ยังดีดอกว่าบ้านมีโซฟาจ้า มาสู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆแล้ว สิฮอดบ้านบ่น้อฝนสิห้ามพี่น้องเลย สู้ไปน้ำกันนะคะเย็นๆของวันอังคารค่ะกินเงินเดือนแล้วมือใหม่จังไทเฮานี่ ค่อยแกะค่อยไงฮอนสิได้ตอนค่ำเพิ่นว่าจักยามใดแล้ว ยามใดก็ยาหัวมันเถาะ กันนะนะ ถึงแมันถึงแมันว่าได้เฮาสิ อายุหลายแล้วแต่ว่า ความคิดความอ่านมันกะมันกะบ่เฒ่าไปตามวัยของเพิ่นว่าใจเย็นๆอ่า อย่าใจฮ้อนๆคือน้ำลวกไก่เพิ่นว่า สุภาษิตว่ามือใครยาวสาวได้เบิ่งดูเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดทำคลิปนี่ก็เบิ่งเลยว่าพุ่นท้องฟ้า ผู้ใด บ่แล้ว สิฮอดบ้านบ่น้อฝนสิห้ามพี่น้องเลย สู้ไปน้ำกันนะคะเย็นๆของวันอังคารค่ะ หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าเฮามาจับมือ เดินไปน้ำกันกันนะ ถึงแม้นถึงแม้นว่าได้เฮาสิ อายุหลายแล้วแต่ว่า ความคิดความอ่านมันกะมันกะบ่เฒ่าไปตามวัยของ หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าเฮามาจับมือ เดินไปน้ำกันสาวเอาเพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เนาะหมู่พวกเพิ่นฝูงเนาะ เพิ่นว่าใจเย็นๆอ่า อย่าใจฮ้อนๆคือน้ำลวกไก่เพิ่นว่า สุภาษิตว่ามือใครยาวสาวได้เพื่อน ถึงจะทางใดก็คนไทยคนอีสานคนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ เฮาก็เป็นคนไทยคือกัน หักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าเฮามาจับมือ เดินไปน้ำกันสาวเอาเพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เนาะหมู่พวกเพิ่นฝูงเนาะ ใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าอุ่นๆนะจ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย ฉันแต่งตัวกันนะ ถึงแม้นถึงแม้นว่าได้เฮาสิ อายุหลายแล้วแต่ว่า ความคิดความอ่านมันกะมันกะบ่เฒ่าไปตามวัยของ สวัสดีจ้าเลิกงานแล้วย่างกลับบ้านฝนก็มาฝนจ้ามึงบ่ฝน ทางภูเขาฝนเห็นบ่ฝนไล่สมัยหน่อยมาแล้วเพิ่นว่าใจเย็นๆอ่า อย่าใจฮ้อนๆคือน้ำลวกไก่เพิ่นว่า สุภาษิตว่ามือใครยาวสาวได้เห็นไอ้ คลิปนี้แล้วกะ เบิ่งกันแลกกันได้จ้าเด้อ กะสิเฮ็ดจะประมาณจักสามนาทีกะเพิ่นใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าอุ่นๆนะจ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย ฉันแต่งตัวเป็นคลิปยาวคือเพิ่นว่านั่นล่ะ มันสิเกิดจังไดก็ก็ให้มันเกิด สุขสำบายเด้ จ้ากะหมู่พวกเพื่อนฝูงเป็นจังไดเนาะเครียดเตอมือใหม่ มือเก่าเพิ่นก็สิไข้แน่เนาะ เพิ่นได้ เฮ็ดให้พี่พี่มากแล้วได้รู้ว่าแท้เฮา แท้เฮากะ สิหาเงินสร้างรายก็จะเป็นมืออาชีพสร้างรายได้คือ สิเป็นไปจังใดก็ขอให้เป็นไปเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มาอยู่ จังสี่ก็โอ้ย ถึงจะทางใดก็คนไทยคนอีสานคนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ เฮาก็เป็นคนไทยคือกัน ฝ่าฝนมาแล้วจ้าสิได้ สิได้ลบ ลบมุม เอาห่มอยู่ในกระเป๋า มีผ้าห่มก็ซื้อผ้าห่มหนาๆอุ่นๆห่ม แต่ว่าก็ยังดีดอกว่าบ้านมีโซฟาจ้า มาสู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อนเพื่อกินเงินเดือนแล้วมือใหม่จังไทเฮานี่ ค่อยแกะค่อยไงฮอนสิได้ตอนค่ำเพิ่นว่าจักยามใดแล้ว ยามใดก็ยาหัวมันเถอะ สิเป็นไปจังใดก็ขอให้เป็นไปเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มาอยู่ จังสี่ก็โอ้กันนะนะ ถึงแมันถึงแมันว่าได้เฮาสิ อายุหลายแล้ว แต่ว่า ความคิดความอ่านมันกะมันกะบ่เฒ่าไปตามวัยของออกมาเมื่อเช้านี่ ห้วยขึ้นแต่สร้างว่าแม่นได้หากิโลพอแล้วยา นี่แหละ ชีวิตทำงานในต่างแดนบ่แม่นว่ามันสนุก ฝ่าฝนมาแล้วจ้าสิได้ สิได้ลบ ลบมุม เอาโฮมอยู่ในกระเป๋า เพิ่นว่าใจเย็นๆอ่า อย่าใจฮ้อนๆคือน้ำลวกไก่เพิ่นว่า <laughs> สุภาษิตว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาเพิ่นว่ามันสิแม่นความเพิ่นอีหลีเด้เนาะหมู่พวกคนฝูงเนาะ ใส่เสื้อหนาๆห่มผ้าอุ่นๆนะจ้าเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงเอ้ย ฉันแต่งตัวสาว